อัดยัง
อัดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟก่อน
เดี๋ยวตอนนี้ค่อยตัดออกก็ได้
ก็แปดเจ็ดหกเนาะ
โอเค ใช่ก็แปดเจ็ดหก เดี๋ยวเขาให้ตัดออก มา มา มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ สามสองหนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาอะไรทำ
หาอะไรทำดีนะครับ แล้ววันนี้เราก็สองคนเหมือนเดิม
แล้ววันนี้เราก็จะมากลับมาเล่น Granny House อีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่ะ
เป็นเหมือนการแก้มือนะครับ
อี พีสองนะครับผม แก้มือนะครับ วันนี้โม่ไปฝึกมาแล้วใช่ไหมครับ ฝึกมาเยอะไหมครับผมเนี่ย
ค่อนข้างนะค่อนข้าง
ไม่ได้ฝึกเลย ค่อนข้าง ค่อนข้างนิดเดียว โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนเดิมไป
เริ่มเลยครับ
เริ่ม
โอเค
ไปครับผม วันนี้ต้อง วันนี้ต้องรีบเร่งครับ วันนี้ วันนี้คือแบบผมค่อนข้างรีบนะครับ เพราะมีธุระต่อนี่คือแบบทำเพื่อคนดูเลยนะครับ เนี่ย ก็ต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
แล้วก็
ไปไป มก มา รอรอมาทางระเบิด ระเบิดตุ้ม เฮ้ย โมกเป็นงานนะ โมกเล่นสายระเบิดนะครับ จากครั้งก่อนเล่นฮิวนะ เล่นแบบ โอ้ เฮ้ยโมกโดนตีโมกโดนตี
ไม่ถนัดจริงๆครับสายฮิว โอเคครับสวยอยู่สวยอยู่
ไม่ถนัดจริงไม่ถนัดจริง สวยอยู่ สวยอยู่
โอเคครับเยี่ยมเลย
มาล่อมาล่อมา
เยี่ยมเลย Granny ไม่เข้ามาเลยครับ
ทุกคนจะเห็น อืม สวย เฮ้ย โมก โมกสวยว่ะ โมกสวย โมกสวย
โอเคครับ โอเคสวยครับสวยครับ
มาล่อมาทางระเบิดล่อมาทางระเบิด ล่อมาทางระเบิดอ่าสวย
ตายไม่ตาย โอเคตายครับเรียบร้อย ฮู้
ทำเวลาได้ค่อนข้างที่จะดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีตัว damage สองตัว
ดีขึ้นมากๆเลยครับตามจริง
ดีขึ้นมากๆ ใช่ใช่ ตอนนั้นน่ะมันสิบสี่นาทีได้
แล้วก็เหมือนเดิมก็เตะปาหินไม่โดน
รอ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 มาทางนี้ตูมโอ้ย
เรายังไม่จบในหินครับเรา
โดนตัวเดียวเอง ระเบิดวางทั้งสามลูก โดนตัวเดียวอะครับ ไปรีบตีรีบตี ลน ลนจังหวะนี้คือลน ลน ตีติดมาดี มาดีครับ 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 นะครับ จังหวะนี้ ตีไป ตีไป เราตี เราตี gaming อะเราตี gaming ไป เราตี gaming อะ อ่ะ โดนตี ตายไหมครับในจังหวะนี้
เอาอีกแล้ว
อ่ะ
เกือบพลาดกันนะครับเมื่อกี้
sub เราจะสามร้อย sub แล้วครับเนี่ย คือแบบตกใจมากเลยอะครับทุกคน
ซับเราขึ้นเร็วกว่าปกติ
มามามาดิครับ มาดิครับ
ไม่ได้คาดคิดไว้อะ
มาดิครับมาดิครับ
ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
มาดิครับ
ที่ติดตามเรามา
มาดิครับ ขอบคุณครับผม ขอแค่ได้เปิดสร้างรายได้ก็ดีใจแล้วครับผม อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมค่อนข้างแหลกครับตอนนี้ นี้รอรอมาทางระเบิดตูม โดนเยอะอยู่ โดนเยอะอยู่ ประมาณสองตัว โดนเยอะมาก เฮ้ย โมกโมกระวัง ดู ดูจากเลือดไม่ค่อยน่าไหวเท่าไหร่ เฮ้ย โมกเหนียวไป ฉันจะล่อให้เอง
ดูจากตอนนี้คือ กดผิดนะครับ แล้วก็
ตอนนี้คือเลือด เลือดคือไม่ไหวทั้งสองคนแล้ว
ใช้สมาธิเล่นสูงมากครับเลยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้พูด โอเคครับ สวยครับ สวย ตายไปแล้วสอง
สวยครับในวันนี้
โอเคครับโอเค
ตัวนี้ผมต้องล่อให้ใช่ไหมครับเนี่ย โดนตีนั้นหนึ่งตายเลยนะครับคุณโมก ผมช่วยคุณแล้ว เอ้า ปาหินยักษ์ไม่โดน
แล้วก็
จุดนี้ตีตีสกัดจุด อุ้ยทำไมตีไม่โดนสวยอุ้ยอุ้ย
โอเคต่อไปครับต่อ
สิบสามนาทีเลย
มาที่ห้องนี้
โอ้ยข้างนอกโมอยู่ข้างนอก
ฆ่าแกรนนี่ต่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวังนะโมกระวังนะโมก อุ้ยแกนี่แบบ ไม่ไหวอะ เดี๋ยวมาหาทางนี้ด้วยมาหาทางนี้มาช่วยทางนี้บ้าง มาช่วยทางนี้บ้าง มาดีครับอย่าทำอย่าทำอะไรโมกนะ อาจารย์เอ้าเฮ้ย อยู่ดีผมก็ตาย เฮ้ย ทำไมอะครับดีก็ตาย งง เอ้ายังไม่จบอะ
เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแล้วก็อีก wave หนึ่งนะครับของด่านนี้
ยังมีต่อยังมีต่อ
แล้วก็ถ้าผ่าน
อาชืบอาชืบอาชืบ
wave นี้ไปนะครับ มันจะมีสูตรในการเล่นอยู่ใช่ไหมครับคุณปาร์ตี้ ก็คือ
ใช่ใช่ใช่
หลังจากตรงนี้ผ่านไปเราจะเพิ่งเข้าห้องนะครับ
รอรอ
ก็คือ
อย่าเพิ่งเข้าห้องใช่ใช่
เราต้องทำลายกำแพงก่อนครับโอ้
ตีอยู่ไกลๆ ใช่ทำลายกำแพง
ตายครับ โอเค เราต้องมา
เอ้าเอ้ยโมกใจเย็นโมกใจเย็น อ่ะอยู่ไกลๆ ห้ามเข้าไปในห้องเด็ดขาดเลยนะ ระยะนี้โดนไหมเฮ้ยโดนโดนโดน
โดด
สวย ไกลๆ
โอเคนะครับ เหมือนเมื่อกี้
เอ้ ย
น่าจะโดนนะครับโอเคโดน
โอ้เหมือนโกงเลยอ่ะ
โอเค
เหมือนโปรเลยอ่ะมันขึ้นฮิตอยู่ถ้ามันขึ้นฮิตก็โดนอ่ะนะ
โอเคเหมือนเมื่อกี้จะไม่โดนนะครับ
ถ้าเกิดเสียงผมเบาก็ต้องขออภัยเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์นะ ถ้าเกิดดังก็ดีเลยแหละเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์ด้วย ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เรียบร้อยประตูแตกเรียบร้อยครับผม
แล้วทีนี้ก็ลุยยาวๆเลยครับฆ่าแกรนนี่
โซนตรงนี้แกนี่จะค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะมาก
แกรนนี่ ฉบับซามูไร
เราจะต้องเจอคุณตาได้ตอนนี้ภารกิจของเราคือต้องเจอตานะครับ
ใช่ครับเรา ไม่หวังเจอบอสครับเราเอาแค่ผ่านเว็บนี้ไปได้ก็
ผมก็เล่นแบบค่อนข้างเยอะเลยนะ ทุกคน ทุกคนดูได้จากเลเวลของผมนะครับเลเวลหกนะ
ค่าต่อการฝึก
อุ้ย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  โอ้โอ้โดนตีโดนตีเฮ้ยโมก
โอ้โห
ไม่โมก
เกือบตายครับเมื่อกี้เกือบตายแต่ไม่โดนยังไม่ตาย
จบ
อุ้ย
เน็ตเน็ตผม
เมื่อกี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอยู่นะครับปาร์ตี้ตายไปแล้วครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
ไม่โมก โอ้ผมต้องขอโทษด้วย เน็ต
ผมต้องลุยเดียวแล้วครับปาร์ตี้
มันเกิดขึ้นเร็วมาก โมกไม่โมก เติมเพชรเลยดีไหมน่ะ
ความจริงแล้วคุณปาร์ตี้เป็นคนเป็นคนลุยเดี่ยวครับ
เอาวะเอ้ยทุกคนจะได้เห็น
แต่ตอนนี้
สเต็ปของคุณโมกด้วย
ผมต้องลุยแล้วครับผมเป็น the แบกครับรอบนี้
เดี๋ยวผม โอ้ย มันมันแหลกมากจริงๆครับทุกคน
อืมอืม
ไม่ได้แหลกดีมันมันค้าง อ่ะ ชิดขี้ เฮ้ยโมเก็บหมดอ่ะ เอามาครับ
เอาแล้วครับจังหวะนี้
mission complete เจอคุณตา
เกินตาใช่ไหมครับตรงนี้ เอ
แกนแกน
อ
แกนแกนอะไรครับนี่ เจอแกรนแกนมาสเตอร์
แกรนด์แคนยอน
เอา เอา
อะ
เอา
สงสัยเกมจะบักนะครับจังหวะนี้
เฮ้ เอาเฮ้ย เฮ้ยต้องเข้าไปใกล้ๆประตูแล้วกระโดดลงมาเลย
อาจจะต้องลองยิงขู่
<laughs> ยิงขู่ อ้าว <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับ
น่าจะเกมบั๊กนะครับตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นครับจังหวะนี้ เกมบั๊ก โอ้ อะไรกันครับเนี่ย เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอ เอ้า แล้วเล่นต่อยังไง <laughs> เกมก็บั๊ก
เกมมันโกงผม
เฮ้ย บาง บางทีเน็ต เน็ต <laughs> เน็ตผมอาจจะไม่ได้อันนี้ก็ได้ครับ มันอาจจะเป็นเพราะ เนี่ย เกมบั๊กนะ อู้ดิเกมยังไงอะครับ ทุกคนดู เกมดีเกิน โอ้ดูดิ เกมโคตรดีเลย เกมอย่างดี
แต่ต้องแจ้งงั้น
เอาทำไง
ตัดนะครับตัดใหม่เราจะมาเล่นกับคุณนโมนะครับรอบสองอันนี้
เออ
ถือว่า ค่อนข้าง มาได้สวยแต่เกมมาบักนะครับงั้น เราตัดไปตอนที่เล่นกับคุณนโมนะครับ
ได้ครับผม
โอเคงั้น
ไป
ไปครับ
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.